สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธี ขึ้นรถเมล์สาธารณะนะครับ เที่ยว Disney World นะครับสำหรับ คนที่ไม่ได้ ขับรถไปนะครับ หรือเช่ารถหรือเรียก Uber หรือ Lyft นะครับ ก็ การเดินทางเข้า Disney World ก็คือใช้รถเมล์สาธารณะเนี่ยก็สะดวกอยู่ เนื่องจากว่า Disney World เนี่ยมัน ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ข้างในเนี่ยมันมี สวนสนุกย่อยๆอยู่อีกนะครับ หลักๆนะครับก็จะมี Magic Kingdom นะครับซึ่งเป็นสวนสนุกที่มี ปราสาทเจ้าหญิงอยู่นะครับ ก็ Epcot นะครับ มามี Animal Kingdom นะครับ แล้วก็มี Hollywood Studio นะครับ แล้วก็ยังมีพวกสวนน้ำมี โรงแรมรีสอร์ท อะไรอยู่ในนั้นอีกเยอะมากเลยนะครับทำให้พื้นที่ของ Disney World เนี่ยมันค่อนข้างกว้างมาก เราจะเข้าไปเนี่ยแน่นอนมันเดินคงไม่ไหวนะครับ เพราะมัน ไซส์มันใหญ่มากนะครับ ก็ต้องนั่งรถเข้าไป ทีนี้ในเมือง Orlando เนี่ยมันมี รถเมล์สาธารณะที่ให้บริการอยู่นะครับ ชื่อว่า LYNX นะครับ LYNX มีรถวิ่งหลายสายเลยนะครับ ทั่วเมืองแล้วก็ผ่าน สวนสนุกสำคัญสำคัญนะครับ เพราะว่า Orlando เนี่ยเป็น แหล่งรวมสวนสนุก เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Universal Disney SeaWorld พวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีรถเมล์วิ่งไปมาค่อนข้างสะดวก เนื่องจากว่ามันวิ่งทั้งเมืองเนี่ย มันก็ มีโซนที่ผม หาข้อมูลมาแล้วคิดว่า ถ้าไปพัก เนี่ยควรจะอยู่แถวๆโซนนี้นะครับ เพราะว่าจะขึ้นรถเมล์ ไปยัง Disney World ได้สะดวก และง่าย ไม่ต้องต่อรถหลายสาย ก็วิ่งตรง เลย ก็จะมีอยู่ 2 โซนนะครับที่ผมคิดว่า สะดวก ที่สุด โซนแรกก็คือ อยู่ในเมืองเลยนะครับ อยู่ให้ใกล้กับ สถานีกลางของ LYNX เองนะครับ หรือ LYNX Central Station นะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมรถเมล์หลายๆสายเลย ถ้าเราพักใกล้ๆนะครับ ก็ สามารถเดินมานะครับ จะได้ไม่เสียค่า รถเมล์ซ้ำนะครับ หรือ ถ้านั่งรถเมล์ ก็ได้นะครับ เพราะว่า LYNX เนี่ยเที่ยวหนึ่งเนี่ยเราสามารถ เดินทางในระบบได้ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมาต่อรถนิดนึง ฉะนั้นถ้าพักใกล้ๆแล้วเดินไปสถานีได้ก็จะดีนะครับ ที่ Lynx Central Station นะครับ มันจะมีรถด่วน Express นะครับ สาย 300 วิ่ง ตรง จาก Central Station นะครับ ไปยัง Disney World เลยนะครับ ก็จะไป stop ที่ Disney Spring ก่อนนะครับ แล้วก็ ไป stop อีกที่หนึ่งก็คือที่ Ticket Center นะครับ ซึ่งเราก็จะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปลงที่ตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็จะเดินทาง เข้าไปยังสวนสนุก ที่เราต้องการไปจากตรงนั้นอีกที่หนึ่งนะครับ โซนที่ 2 ที่ผม ว่า สะดวกนะครับ แล้วก็เป็นโซนที่ผมไปพัก ในตอนที่ไป Disney World ในครั้งนี้นะครับ ก็คือ โซนแถว ถนนไฮเวย์ที่ชื่อว่า West Earl Bronson Memorial นะครับ หรือง่ายๆก็จะอยู่แถวย่าน สวนสนุก Old Town นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ของเมืองนะครับ เลย Disney World มานิดหนึ่ง โซนนี้ก็จะนั่งรถ bus นะครับ สาย 56 วิ่งตรงเข้าไปยัง Ticket Center อะไรนะครับสำหรับโซนอื่นๆนะครับ ก็ สามารถนั่งรถเมล์ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า มันจะต้องต่อรถ นะครับ ซึ่งการต่อรถเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียเวลาไปอีกนะครับ เพราะว่าลำพังแล้วเนี่ย อย่าง สองสายที่ผมแนะนำไปเนี่ย ไม่ว่าจะวิ่งจากตัวเมืองเข้า Disney World เลย หรือว่าวิ่งจาก ด้านล่างขึ้นเข้า Disney World เลยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีเท่าๆกันนะครับ ถ้าเราต้องลงและต่อรถเมล์ อีกนะครับ มันก็จะเสียเวลารอแล้วก็ใช้เวลามากกว่านี้อีก ก็จะดูใช้เวลามากเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ผิดอย่างไรนะครับ ถ้าสะดวกนอนโซนอื่นไม่อยากย้ายโรงแรมไปมานะครับ นอกจากรถเมล์แล้วนะครับ ก็ ลองสอบถามโรงแรมที่พักอยู่นะครับ ว่าเขามีcomplimentary shuttle bus ให้ไหมนะครับ ก็รถเป็นรถรับส่งฟรีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมารับวันละ 1 หรือ 2 รอบนะครับ ไปกลับ Disney World นะครับ อย่าง โรงแรมที่ผมพักอยู่เนี่ยเขาก็ มีให้นะครับ ตอน 8 โมงเช้า ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ 9 โมงทีหนึ่งนะครับ ส่วนขากลับเนี่ยก็ประมาณ 2 ทุ่ม แล้วก็ 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยครับ แล้วแต่สวนสนุกนะครับ ก็ ลองสอบถามดูนะครับว่า โรงแรมที่พักมีไหมนะครับ ขาไปเนี่ยผมไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าตื่นไม่ทันนะครับ ตื่นสายนะครับ แต่ว่าขากลับผมก็ลองใช้บริการแล้วทีหนึ่งนะครับ ก็คือเอาคีย์การ์ดโรงแรมเนี่ยไปแสดงให้ คนขับรถ bus ดูนะครับขากลับเราก็ไปรอที่จุดที่เขานัดหมายนะครับ จะเป็นช่องจอด รถ bus นะครับ แต่แล้วเราก็เอาคีย์การ์ดของโรงแรมให้เขาดู แล้วก็บอกว่าไปลงที่ไหนนะครับ ขากลับก็จะใช้เวลานานกว่า รถเมล์นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องวนไปส่ง ผู้โดยสารท่านอื่นที่โรงแรมอื่นในละแวกด้วยนะครับ แต่รวมๆก็ สะดวกดีครับถ้าไม่คิดอะไร แต่ข้อเสียก็คือมันมีเวลาออกและเวลากลับที่แน่นอนนะครับทำให้บางทีถ้าเราอยากจะไปช้าหน่อย หรือว่าอยากจะกลับ ดึกหน่อย มันก็จะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ รถเมล์ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า รถเมล์ที่เขาวิ่งเนี่ยครับ เขามีวิ่งแทบจะทั้งวันเลยนะครับ ก็คือเช้าเนี่ย แล้วแต่สายนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมีตั้งแต่ตีห้ากว่าๆแล้วก็ออกวิ่งแล้วนะครับ ส่วนเที่ยวสุดท้ายเนี่ยที่ออกจาก Disney World เนี่ยครับ บางทีก็จะมีถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือเที่ยงคืนนิดๆนะครับ ก็มี แต่ก็ควรระวังนะครับ ผมจะไม่เลือกรถเมล์เที่ยวสุดท้ายนะครับ จะเลือกเที่ยวก่อนนั้นประมาณสัก2เที่ยวนะครับ เผื่อ กรณีที่คนเยอะนะครับ หรือว่ารถเมล์ไม่มาตาม ที่ระบุไว้นะครับ เราก็ยังมีเที่ยวอื่นรองรับอยู่ ตอนที่ผมไปรอเนี่ยก็มีหายไปเหมือนกันนะครับ บางเที่ยวก็คือหายปุ๊บก็ต้องรอเที่ยวถัดไปอีกครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ มีวิ่งดึกทั้งคืนแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราออกจาก สวนสนุก ดึกแบบ3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มแล้วจะไม่มีรถนะครับ รถเมล์ LYNX เนี่ยครับมา เขามี ค่าบริการเนี่ยอยู่ที่2ดอลลาร์ต่อเที่ยวนะครับ ก็คือ เราหยอดเงิน2ดอลลาร์เนี่ยเราก็จะสามารถ ใช้บริการรถเขาได้นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสายไปด้วยไปต่อสายอื่นอย่างเงี้ยครับ ตอนขึ้นเนี่ยก่อนจะหยอดเงินเราก็บอกเขาด้วยว่าเราต้องการ ตั๋ว transfer นะครับ คือแบบต้องการ transfer ticket นะครับ เขาถึงจะออกตั๋วกระดาษมาให้อันหนึ่ง ซึ่งเอาไว้ ใช้กับรถที่เราเปลี่ยนสายไปคันถัดไปนะครับ จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ แต่ต้องบอกเขาก่อนนะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่ออกให้ เตรียมเงินไปให้พอดีนะครับ2ดอลลาร์ ก็คือ2ดอลลาร์นะครับ รถไม่มีทอนนะครับ จะเป็นแบงก์หรือจะเป็นเหรียญก็เตรียมให้พอดีนะครับ สำหรับตั๋ววันก็คือ 4.5 ดอลลาร์นะครับ ก็บอกคนขับว่า อยากจะซื้อตั๋ววันนะครับ เหมือนเดิมครับเตรียมเงินให้พอนะครับ นอกจากนี้นะครับมันก็ยังมีตั๋ว 7 วันนะครับ ซึ่งอยู่ประมาณราคาประมาณ 16 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตั๋ว 30 วันอยู่ที่ 50 ดอลลาร์นะครับ ถ้าใครอยู่ยาวอย่างผมเนี่ย ก็จะซื้อตั๋ว 7 วันไปเลยนะครับ ก็จะคุ้มกว่า เราสามารถซื้อตั๋วพวกนี้นะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันของ LYNX ได้เลยนะครับ แต่ ประเด็นก็คือตอนที่ผมไปเนี่ย ผมไม่สามารถโหลดแอปของ LYNX ได้นะครับ เพราะว่า เป็น store คนละประเทศกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น iPhone จะสามารถโหลดได้หรือเปล่าว่าผมใช้ Android นะครับ ก็ทำให้โหลดแอปไม่ได้นะครับ ก็เลย กลายเป็นว่าต้องไปหาร้านที่เป็นตัวแทนนะครับ ซื้อตั๋ว ราย 7 วันนะครับ ก็จะเสียเวลาไปนะครับ แต่ว่าก็หาได้อยู่นะครับ ทีนี้เมื่อเราถึงที่ Disney Ticket Center แล้วนะครับ จากจุดนี้เราก็จะแยกไปยังสวนสนุกที่เราต้องการไปนะครับ ซึ่งสวนที่ใกล้ ตรง Ticket Center เนี่ยก็จะเป็น Magic Kingdom นะครับ ส่วนหลัก แล้วก็เราสามารถขึ้นรถโมโนเรลไปยัง Epcot ได้นะครับ ก็จะสามารถเดินเข้าไปแล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นได้เลย ส่วน Animal Kingdom นะครับกับ Hollywood Studio นะครับ มันก็จะอยู่ห่างไปอีก ก็สามารถใช้รถ bus ภายในของดิสนีย์ได้นะครับ คือใน Disney World เนี่ยเขาจะมีรถ bus วิ่งรับส่งแขกของโรงแรมของเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเดินไปใช้บริการได้ฟรีนะครับ ผมก็จะเดินเลาะๆลัดไปยังรีสอร์ทของเขานะครับ ที่ชื่อว่า Polynesian Village Resort นะครับ ก็ไปรอรถ bus ตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ก็จะมีรถมา เราก็ดูว่าปลายทางไปที่ไหนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไป ตัวรถก็จะใช้เวลาวิ่งประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ไปถึงอีกสวนสนุกหนึ่งนะครับ ขากลับก็เหมือนกันครับ เราก็นั่งมาลงที่รีสอร์ท แล้วเราก็เดินจากรีสอร์ทไปยังป้ายรถเมล์เพื่อกลับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมสามารถตอบได้ผมก็จะไปตอบให้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ